ทุกคนเข้าสู่รายการนายพัฒน์ รีวิวนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิววิธีการเติมเงินเข้า G Wallet ในแอปกระเป๋าตังค์กันนะครับ ซึ่งผมก็ได้สมัครโครงการคนละครึ่งของรัฐบาลไปเมื่อ ช่วงวันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมาครับ และวันนี้เขาเปิดให้เราได้ใช้สิทธิ์เป็นวันแรก วันนี้ผมเลยจึงจะมารีวิว การเติมเงินเข้าไปในแอป และวันนี้ผมจะพาทุกคนไปซื้อของที่ตลาดแถวๆบ้านผมนี่เองครับ แล้วเราก็มาเริ่มขั้นตอนแรกก่อนเลยครับ นั่นคือการเติมเงินเข้าหยิบมือถือขึ้นมาพร้อมกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ
ให้เรากดเข้าไปที่แอปกระเป๋าตังนะครับ เอ้ยไม่ใช่สิ แอปเป๋าตัง แล้วก็ใส่รหัสที่คุณได้ตั้งไว้ จากนั้นก็เข้าไปที่แอป G Wallet เข้าไปที่คำว่า G Wallet จากนั้นนะครับก็กดไปที่คำว่าเติมเงินเข้า G Wallet ตัวสีเขียวตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ให้ทุกคนเลือกธนาคารที่ทุกคนต้องการที่จะฝากเงินเข้านะครับ อย่างของผมจะเลือกเป็นธนาคารกสิกรไทย กดเข้าไปแล้วครับก็มีให้เลือกอยู่ สาม เมนู ก็มีฝากในแอป K Plus แล้วก็พร้อมเพย์แล้วก็ตู้ เอ ที เอ็ม ผมจะเลือกผ่านแอป K Plus นะครับ กดเข้าไปก็จะมีให้เราคัดลอกหมายเลข G Wallet ไอ ดี แล้วกดไปที่คัดลอกเลยครับ พอเรากดคัดลอกเสร็จมีคำว่าเปิดแอปเติมตังค์เราก็กดเข้าไปได้เลยครับ อยู่ตรงด้านล่างอ่ะจากนั้นมันจะรันเข้ามาที่แอป K Plus นะครับเราก็กดใส่รหัส K Plus ของเราเข้าไป จากนั้นนะครับ เอ่อเราก็กดเข้าไปที่เติมเงิน จากนั้นเข้ากดเข้าไปที่ e-wallet นะครับ จากนั้นให้เรากดเข้าไปที่คำว่า พร้อมเพย์ e-wallet แล้วก็ที่เขียนว่า G Wallet นี่นะครับ แล้วก็ให้เรา ใส่หมายเลขที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้ลงไปในช่องหมายเลข e-wallet ได้เลยครับ แล้วก็ใส่จำนวนเงินที่จำเป็นจะต้องใช้เท่านั้น ไม่ต้องฝากเยอะครับ อย่างวันนี้ผมจะฝาก สองร้อยห้าสิบ บาท ปั๊บ อ่า ได้แล้วครับ เสร็จแล้วก็เข้ามาดูที่แอปเป๋าตังอีกทีหนึ่งอ่า เป็นนั้นว่าเสร็จเรียบร้อยครับ เงินเข้าแอปเป๋าตังเรียบร้อย สองร้อยห้าสิบ บาท และเดี๋ยวผมจะพาไปใช้เงินจริงที่ตลาดกันครับ
ก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่เราได้เติมเงินเข้าในกระเป๋าตังค์ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองใช้ตังค์กัน เดี๋ยวเราก็ไปชมกันตลาดที่ผมจะพาไปจะจะชื่อว่าตลาดพยอมครับ อยู่เลียบคลองระพีพัฒน์ไปกันเลย
และตอนนี้เราก็มาถึงที่ตลาดพยอมกันแล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญเลยที่เราจะลืมไปไม่ได้เลยในการมาตลาด แมสยุคโควิดต้องใส่ เดินตลาดครั้งนี้ผมอาจจะ ไม่ได้พูดอะไรบรรยายมากนะครับ เพราะว่าผู้คนอาจจะพลุกพล่าน และผมก็ใส่แมสด้วยอาจจะไม่ได้ยินเสียง ก็ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ และในวันนี้ผมจะ ใช้ตังใน G-Wallet อย่างเดียวผมไม่ได้พกเงินสดมานะครับ ดูซิว่าโครงการคนละครึ่งที่รัฐบาลให้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวันต่อคนนะครับ ว่าจะใช้ได้เท่าไหร่ จะซื้ออะไรได้บ้าง ก็ เดี๋ยวถ้ามีอะไรน่ากินเดี๋ยวผมจะ แวะซื้อแล้วก็ลองจ่าย ดูนะครับ ซึ่งก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกัน ก็ตลาดนี้ก็จะเป็นตลาดประจำที่ผมมานะครับ ในเฟสแรก ก็ มีร้านเยอะพอสมควร แต่พอในเฟสสอง จะเห็นได้ว่ามี หลายร้านเลยทีเดียว เกือบทุกร้านเลย ที่ติดป้ายโครงการคนละครึ่งนะครับ แล้วเราก็เจอร้านที่ผมอยากกินแล้วครับ เป็นร้านปลาเผา และปลาทอด เราจะลองมาสอบถามเขาดูครับว่า จะต้องทำยังไง สวัสดีครับ คนละครึ่งได้ใช่ไหมครับ
เอาอะไรนี่
เอา
ตัวไหนเลือกได้
ปลาตัวนี้
เก็บจับนะคะ
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับ
ตอนนี้เราก็ได้ปลามาหนึ่งตัวแล้วนะครับ ป้ายที่ร้านเขาติดตัวละ ตัวละ สี่สิบห้าบาท แต่ว่าพอจ่ายใน แอป Wallet ไปแล้ว จะถูกหักไปที่ ยี่สิบสองบาทห้าสิบสตางค์ ก็ตามโครงการคนละครึ่ง ที่รัฐบาลได้บอกไว้แล้วครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยว ครั้งหน้าจะมีรีวิวอะไรต่อเดี๋ยวผม จะอัพคลิปลงอีกทีนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ